น้องไนท์ครับ
ครับ
มีสมาชิกในกลุ่มนิรมิตเทวาจุติอะลูกเขาถามว่าอะไรเป็นตัวกำหนดอะลูกว่าคนเราเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยจะไปเกิดอะไรยังไงที่ไหนเป็นอะไรอะไรเงี้ยลูก
บุญบารมีครับเป็นตัวกำหนดครับ
อ๋อกำหนดยังไงอะลูก
กำหนดยังไง ถ้าความชั่วมากๆจมมาบานก็จะมาลากหัวไปครับ แต่ถ้าทำดีนั่งสมาธิสวดมนต์ เทวดาก็จะมารับเป็นเทวดาครับ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยพอไปเป็นเทวดาแล้วคนที่ตายแล้วก็ถ้าทำไม่ดีแล้วไปตกนรกเอาแล้วหลังจากนั้นนะลูกพอตกนรกแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออีกอะลูก
มันก็จะเกิดเป็นคนก็ได้หรือเป็นหมูเป็นหมาครับเป็นพวกสัตว์อะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับว่ากรรมตอนนั้นทำมากมายขนาดไหนอย่างนั้นนะลูก
ครับ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเทพต่างๆอะยังต้องลงมาเกิดไหมลูก
ต้องลงมาเกิดครับ
ทำไมถึงยังต้องลงมาเกิดอะลูกนะเมื่อทำความดีได้ขึ้นไปเป็นเทพแล้วอะ
ก็ต้องลงมาเกิดเพื่อทำความดีต่อไปครับ
อ๋อประมาณเหมือนกับว่าถ้าหมดบุญก็ยังต้องลงมาเกิดอย่างนั้นนะลูก
ครับ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไงอะลูกเพื่อที่จะแบบ ไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วอะไรเงี้ยมีทำได้ไหมสามารถทำได้ไหม
เราก็สามารถทำได้โดยการ นั่งสมาธิข้างบนครับ
อ๋อนั่งสมาธิสวดมนต์
ก็จะแบบนี้ครับ
อ๋อนั่งสมาธิอ๋อแล้วในขณะที่นั่งเราต้องทำจิตอะไรแบบไหนอะลูกต้องภาวนาอะไรยังไงอะ
ต้องทำจิตอย่างหนักเลยครับ
แล้วภาวนาแบบไหนอะลูก
ภาวนาแต่เทพท่านเคยชินแล้วครับ
ฮะ
เทพท่านเคยชินแล้วครับ
อ๋อหมายถึงว่าเทพท่านที่ว่าเคยภาวนาท่านก็จะเคยชินในสิ่งที่ภาวนาเอาแล้วมนุษย์อะลูกถ้ามนุษย์ที่ยังไม่รู้วิธีการภาวนาอะไรเลยเราจะภาวนายังไงอะลูก
แล้วก็ต้องเริ่มจากสวดมนต์นั่งสมาธิ5 ทีก่อนครับ
อ๋อให้เริ่มจาก5 นาทีก่อน
ครับ
แล้วเวลาเราหายใจเข้าออกอะไรอย่างนี้เราต้องทำยังไงอะลูก
เราต้องหายใจ พุทโธครับพุทโธครับ
อ๋อให้ภาวนาพุทโธ
หายใจลึกๆหายใจออก
หายใจลึกๆภาวนาพุทโธหายใจเข้าหายใจออกงั้นนะลูก
ครับ
อ๋อแล้วเราก็นั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆอะลูก
ครับ
แล้วเราจะได้อะไรจากตรงนั้นบ้างอะลูกเวลานั่งไปแล้วเนี่ย
เราก็จะได้บุญและบารมีครับ
อ๋อแล้วถ้าจิตเราฟุ้งซ่านอะขณะที่นั่งคิดโน่นนี่คิดนี่คิดนั่นเยอะแยะไปหมดเลยเราต้องทำยังไงลูก
เราไม่ต้องสนใจครับเราก็เหมือนเราอยู่ดูภาพยนตร์ครับ ดูภาพยนตร์ครับ
อ๋อก็เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งเหมือนที่ลูกบอกอะเหรอดูหนังเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ดูแล้วก็มาดูว่าแต่ละเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็ให้พิจารณางั้นนะลูก
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนดูหนังเรื่องต่อไปต่อไปนะครับ
อ๋อดูต่อไปเรื่อยๆอ๋อแล้วพอไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยพอเราดูต่อไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจิตเราจะนิ่งขึ้นไหมลูกพอเราฝึกที่จะ
ครับ ครับ
พิจารณาไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ
จิตเราก็จะนิ่งขึ้นครับ
อ๋อพอจิตเรานิ่งขึ้นแล้วมันจะเข้าสู่สภาวะอะไรอะลูกต่อจากนั้นอะ
พอจิตเรานิ่งขึ้นเราก็จะเข้าสู่ ภาวะฌานครับ
อ๋อจะเข้าสู่ภาวะฌานเหรอลูก
ครับ
อ๋อแสดงว่าตอนเนี้ยเมื่อเริ่มทำสมาธิเริ่มต้นให้ทำตามที่น้องบอกก่อนแล้วพอเข้าสู่
ครับ
สภาวะฌานแล้วเราจะต้องทำยังไงต่ออีกอะลูก
เมื่อเข้าสู่ภาวะฌานแล้วเราก็ต้องทำฌานเพื่อเชื่อมฌานต่อไปเหมือนฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามนั่นแหละครับ
อ๋อก็วันนี้เราสรุปแค่ว่าทำจิตให้เข้าสู่สภาวะฌานก่อนแล้วเดี๋ยวน้องค่อยเอามาอธิบายต่อว่าหลังจากได้ฌานแล้วต้องทำยังไงต่อนะครับลูกดีไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับน้องไนท์
ครับ
ครับสวัสดีครับ